สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ godsyn Channel นะครับ วันนี้เราจะมาทำ guide การส่งของ หรือที่เราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าการส่ง gift ให้เพื่อนในเกมนะครับ เราจะเริ่มตั้งแต่วิธีการเช็คเครดิตที่เรามี แล้วก็ขั้นตอนการดึงของจนส่งของเป็นยังไงกันบ้าง เราไปดูกันเลยครับ อย่างแรกคือการเช็คเครดิต วิธีการเข้าก็ให้กดตรงนี้นะครับ แต่ก่อนจะมีเครดิต มันต้องเกิดจากการเติมเซนีเข้ามา การเติมก็ง่ายๆเลย Easycard ร้านเติมเกมออนไลน์ราคาถูก สะดวก ปลอดภัย ขอแนะนำร้าน Easycard เลยนะครับ พอเราเติมเซนีหรือแพ็คต่างๆ ในเกมเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะได้เครดิตมา ซึ่งเครดิตเนี้ยก็จะมีเวลา freeze อยู่ที่ประมาณ สี่ วันหรือ เก้าสิบหก ชั่วโมงนะครับ ช่องซ้ายนะครับ usable นะครับ ก็คือจะเป็นจำนวนเซนีที่เราสามารถส่ง gift ให้เพื่อนได้ ส่วนช่องขวาจะเป็นช่อง freeze ก็คือจำนวนเซนีที่ยัง freeze ไว้อยู่รอการปลดล็อกนะครับ ต่อไปก็จะเริ่มขั้นตอนการส่ง gift ให้เพื่อนนะครับ อย่างแรกเลยเราก็ต้อง add เพื่อนก่อน ย้ำนะครับ add เพื่อนก่อน วิธีการ add ก็ใช้เลข ยู ไอ ดี หรือชื่อตัวละครเข้ามาค้น แล้วก็ add เพื่อนได้เลยนะครับ แล้วก็เพื่อนที่เรา add ไปครับ ไม่จำเป็นต้องกดรับก็ได้ พอเรา add เพื่อนเสร็จแล้ว ก็มาดูของที่จะซื้อให้เพื่อน หรือว่าที่จะส่งให้เพื่อนนะครับ ถ้าของติดประมูลเราก็ต้องกดของไว้ก่อน รอจนเวลาหมด แต่ถ้าของไม่ติดประมูลเลย เราก็กดแล้วซื้อแล้วส่งให้ได้เลย พอเราซื้อเสร็จแล้ว หน้าประวัติการซื้อขายก็จะขึ้นแบบนี้ ให้เรากดปุ่มส่งหรือว่า present แล้วก็เลือกชื่อเพื่อนที่จะส่งให้ได้เลยครับ ตัดภาพมาที่เพื่อนที่เราส่งให้นะครับ พอเรากดส่งแล้วก็จะมีน้องคุกกี้ถือของขวัญมาส่งให้ ปลายทางก็กดรับ แล้วก็จะได้รับของที่เราส่งไปให้เลยนะครับ แค่นี้ก็เสร็จสิ้นสำหรับการรับส่งกิฟต์นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งให้ godsyn Channel ด้วยนะครับ